Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS Tactic นะครับอันนี้เล่นในเซิร์ฟแคนาดานะท่านผู้ชมนะใครอยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะวิธีการโหลดนะครับแต่พร้อมกันแล้วไปเล่นกันเลยวู้ฮู้มาว่าเลือกตัวกันก่อนเลือกตัวกันก่อนในแคปชั่นผมเอาแคปชั่นไปแล้วเหรอใครเลือกไปวะ ลุกโอ้โห หมดเลยจะเหลือถึงพี่ไหมนี่ฮะหัวหน้า ได้อยู่ได้อยู่ได้ Bandit มาอยู่นะครับโอเคตัวนี้ก็น่าจะตรึงพอหรือเปล่าโหลดเอาแม่งเอ้ยปืนมันกากอะตัวเนี้ย ไม่เป็นไรคนดูไปลุยกันเลยฮะ เย้ มาแล้วว่ามาแล้วว่าโอเค let's go ลุยเฮ้ย เมาหล่อนเมาหล่อน เมาหล่อนนี้หน่อย โถ่เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคไป let's go ไหนนะไหนนะเอ้ย วาง reinforce ก่อนคนดู แอร์เซ เอาว่าเอาว่า โยนอย่างนี้ก่อนนะครับ โยนรั้วโยนรั้ว โยนรั้วโยนรั้ว อันนี้วางผมต้องวางไว้ได้นี่คนดูกันไฟช็อต จักจะทำ damage ได้ไหมดูอันนี้ yeah very good วางครับครัวตรึง วางครับครัวตรึง ลองดูที่คนดูเวลายิง ปืนมันก็แรงอยู่นะเก็บเกาะก่อนอย่างแรก มาอยู่ไหนกันวะ Reinforce here มันอยู่ฝั่งนี้นี่ว่าคนดู ตรงนี้ตรงนี้ ตายแล้วตัวหนึ่งเพื่อนเรา เฮ้ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวยสวยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เฮ้ย ดาวสองดาวสอง อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อน สวย
Deploying ADS.
เอาว่ามาว่ามีตรงนี้นะผมรู้สึกว่า
Just one enemy left.
สวยครับเพื่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนอีกนะฮะคนดูนะตอนนี้ สวยโคตรหล่อโคตรตรึงพี่โค้แม่งตึงจัดๆอะ เอ้เฮ้โบ อันนี้ฝั่งป้องกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็อย่างว่าเกมมันต้องใช้สมาธินะครับคนดูมันก็ต้องโหดพอตัวเลยดูจากทรงแล้วอะ เลือกตัวฮะ ผมจะเอา ไฮบานะมาแล้วกันนะคนดูนะ ไอ้นี่มันโหมดวางระเบิดนี่มาด่านนี้นะครับ โอเคไฮบานะโนตึง ฮิมานะฮิมานะ มาว่าเล่นโดรนนะฮะท่านผู้ชมนะตอนนี้ very good very good อยู่ไหนกันวะอุ๊ยนั่นไง
Bomb located.
แวบๆสวยเพื่อน โอ้โซนนี้เลยนะนี่โดนเราเข้าฝั่งนี้ได้อยู่นะครับด้านล่าง มาว่ะมาว่ะตามหามันสักหน่อยตามหามันสักหน่อย yeah yeah วะ
10 seconds remaining.
โดนโจมตีเหรอโดนเรา What the heck มาว่ะเตรียมตัวฮะ ไปไปไป Go go let's move out
Enemy bombs are armed. Find and defuse them.
เดี๋ยวพอหนึ่งคนดูผมลืมเปิดโหมด Rampage ให้กับเครื่องนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เดี๋ยวลดแสงหน้าจอสักแป๊บหนึ่งโอเค เอ๊ะหล่อจัดๆนะคนดูดูดิ นี่ถ่ายรูปสักหน่อยเป็นเกียรติวัฒน์ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย มันอยู่ตรงมันดูจาก ดูเราจากไหนมันน่าจะมีกล้องอยู่แถวนี้อยู่นะ มีคนอยู่นะครับอันนี้บอกเลย เฮ้ยเฮ้ย มีไหมนี่ตรงนี้ สวยสวย เฮ้ยอ้าวโหเกมแม่งวาร์ปจัดๆเลยนะนี่ จากกันเห็นเราจากตรงไหนโอ้นี่ไงนี่ไง มีคนเจาะเข้าไป สวยสวยดาวดาว เฮ้ยเอาโหข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังเพื่อน ตรงนี้ตรงนี้สวยสวยอ้าว ตายหมดเลย what the heck ผมประมาทไปเองนะผมไม่ได้ดูรูนะ น่าจะยิงเปิดฝั่งนู้นก่อนเนาะโอ้แย่แย่แย่ประมาทจัดๆเลยเมื่อกี้นี่ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายบากะ เอาตัวอื่นดิตัวอื่นบ้างดิเอาลุกนะขอลุกหน่อยเถอะจริงๆให้ผมได้เล่นตัวเกราะหนาๆหน่อยเถอะเย้ นั่นแหละเพื่อนมันถึงจะเป็นอย่างนี้ถึงจะโอเค วู้ฮู้ มาว่ามาว่า Let's go let's go มาแล้ว แต่เธออยู่ไหนฮะฮะเธอหัวใจ มันเพ้อเพ้อเฮ้ยลุกมาแล้วครับคนดูเดี๋ยวผมวางกรอกก่อนเลยอย่างแรก เอาไว้เก็บ วางกรอกไว้เก็บสวย ปั๊บ ลงไปพี่ผมจะวางโล่ จัว กันม่านก่อน barricade barricade คนดู reinforce เรา
Enemy spots one of our bombs.
เฮ้ยวิแฮมไซให้มันหาไปเลยไม่เป็นไรดอก <laughs> เห็นไปก็เท่านั้นแหละน้องจริงๆ yeah nice
10 seconds left.
Okay the reinforce ห้องนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องออกไปด้านนอกบ้างนะครับ
The enemy thinks they can defuse our bombs.
ไปดูห้องอื่น บ้าง
Show them how wrong they are.
วาง reinforce ก่อน จะได้เจาะยากหน่อย เฮ้ยมันเห็นโดนแถวนี้ โอเค วางก่อน เฮ้ยมีตัวมันนี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ด้านบนด้านบน หาก่อนนะคนดูอาจจะเงียบหน่อยเพราะผมต้องเล่นแบบจริงจัง อันไงโดนยิง จากมุมไหนไม่รู้ เฮ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะนี่อย่างงี้ทั้งไงหลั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 ง
Target detected. Loading mag.
แตกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหข้างๆอีก โอ้โหสามมุมเลย เยอะจัดๆเลยนะนี่คนดู เจอยืนเอ้ยหลังเพื่อนเรียบร้อย วัด <laughs> พี่เอาดีๆดิเฮ้ย ล่วงอีกหนึ่ง วาลาเฮก นั่นแหละ จัดมันครับหัวหน้า เรียบร้อยครับตายรัวๆเฮ้ยแต่มันเป็นงั้นวะ ไม่ทีมเล่นอย่างนั้นกันวะ ฮัลโหลน้อง แปลกๆนะ ตุยเย่กันรัวๆเลยตอนนี้ เอ้ยมาว่ะเตรียมตัวเลือกตัวครับเราอยู่ตัวไหนวะโอเค เฮ้ยเอานี่ละกัน ฮิบันนะเหมือนเดิม let's go
Bombs hidden nearby, and it's your job to
ไปไปไป let's go วู้ฮู้ เอาว่ะเอาว่ะตามหามันก่อนนะครับ อยู่ไหนกันหมดครับหัวหน้า พี่จะเข้าไปจัดการอิงโดรนนี่เลย แต่เธออยู่ไหนหา ไม่หัวใจ มันเนี่ยเพลอเพลอเธอคิดถึงไง ผมว่ามันอยู่ใต้ดินว่ะ
Bomb found.
น่านจริงด้วย นี่นะเพื่อนเราหาโอ้โหเครื่องดักสัญญาณในสัตว์เห็นแล้วเห็นตีนไวๆ
10 more seconds.
โอเค โอ้โห มองเห็นด้วยว่าเอามารอบนี้น่าจะเจองานยากนะคนดูนะบอกก่อน <laughs> เจองานยากแน่นอนเลยโอเค let's go
We've got some bombs to defuse.
งานยากแค่ไหนก็ได้หมดแล้วตอนนี้ Bomb has expanded
And then there was light.
นี่กล้อง ยิงกล้องทิ้งก่อนหนึ่งอัน ทุบก่อน เอ้ยเอ้ยแม่งกดพิษห่าเอ้ย สวยเข้ามาครับ มีกล้องอีกหนึ่งอันอันนี้ โหลดกระสุนครับ มันอยู่ข้างล่างเลย
Located enemy.
สวยสวยสวย สวย
In position to knock it down. Stun grenade.
ไอ้สัตว์แกนี่โดนไม่ ไฟโดนตัวเอง ยิงยิงยิงเปิดบอกก่อน
Reloading. In position.
ยิงเปิดร่องครับคนดูนะ
All set. Stun grenade out.
เอาดิเอาดิ โอ้ มันโผล่ซ้าย เออมันโผล่ขวาเมื่อกี้นี่คือตาย
Defuser's been dropped.
เอาว่าโคตรตึงโคตรตึงแต่เพื่อนเราก็ตึงอยู่เหมือนกันนี่เอาดิเอาดิได้แลกได้แลกเออ สวยเพื่อน สู้ๆเดี๋ยวนั่งดูชิวๆรอ <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมRainbow Six Mobile นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับผมทำสอนลงไว้แล้วเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรหล่อโคตรตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย